สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกันตอนเย็นแล้วนะคะวันนี้กับโยจีวอนชาแนล ตอนนี้สามพรานนะคะ ดูสิคะท้องฟ้านะคะท่านผู้ชม ท้องฟ้า มืดมากเลย ท้องฟ้าตอนนี้มืดมากเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ มองทางไหน ก็มืดด้วยเมฆฝนนะคะท่านผู้ชมค่ะ ดูสิคะ โอ้โห คุณฝนต้องมาแน่ๆค่ะท่านผู้ชม ที่ไหนเป็นยังไงบ้างรายงานข่าวด้วยนะคะ มืดครึมมากเลยค่ะ ดูสิคะ คุณฝนต้องมาแน่ๆค่ะ 9.9% เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ บรรยากาศยามเย็นบ้านเรานะคะ ที่นี้สามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะท่านผู้ชม พยากรณ์อากาศวันนี้รู้สึกว่าคุณฝนจะมานะคะท่านผู้ชม ทางไหนตกบ้างก็รายงานข่าวได้ด้วยค่ะรายงานข่าวด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ทีนี้ต้องมาแน่ๆเลยค่ะ รู้สึกว่าจะ 9.9% เลยนะคะ ดูสิคะ มองไปทางไหนก็มืดหมดเลยค่ะท่านผู้ชม มืดมาก มืดจริงๆนะคะ แต่ยังเห็นอีเกิ้งอยู่นะคะท่านผู้ชม อย่าไปเชื่อใจอีเกิ้งนะคะ เห็นไหม ท้องฟ้าเรายังเห็นอีเกิ้งอยู่นะคะ นี่ค่ะบรรยากาศยามเย็นของบ้านเรานะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศยามเย็นของบ้านเราวันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน มาแต่ฝนนะคะ คุณลมไม่ต้องมานะคะ ค่ะสวยมากนะคะวิวช่วงเย็นนะคะเนาะบรรยากาศดีดีค่ะท่านผู้ชม สวยงามอร่างแฉ่งหมักเลยค่ะ ดูสิคะ ข้างล่างก็จะมืดนิดนึงเนาะ แสงไปไม่ถึงค่ะ เห็นไหมคะสวยมากเลยนะคะเนาะบรรยากาศบ้านเรา อากาศดีหน่อยนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ บรรยากาศดีดี มีเกิ้งเลยนะคะท่านผู้ชม สวยงาม ที่ไหนอากาศเป็นยังไง คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะท่านผู้ชม บรรยากาศนะคะนี่ นี่ค่ะต้องตกแน่ๆเลยนะคะเนี่ยสงสัยไม่เกินอีกครึ่งชั่วโมงนะคะท่านผู้ชมค่ะ คุณฝนต้องมาแน่ๆเลยนะคะท่านผู้ชมดูสิคะ มืดครึ้มมากเลยเห็นไหมเสียงกบเสียงเขียดร้องนะคะ โอเคนะคะท่านผู้ชมค่ะ โอเคนะคะท่านผู้ชมค่ะ ฝากติดตามช่อง YouTube น้องใหม่ด้วยนะคะโยจีวอนชาแนล ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมนะคะขอบคุณค่ะ